สิ่งที่ดูเหมือนผิดแผนของมนุษย์คืออะไร มนุษย์โดยทั่วไปมักจะคิดว่าถ้าเราสูงด้วยบางสิ่งบางอย่าง ปัญหาจะเอื้อมเราไม่ถึง มนุษย์จะคิดว่าถ้าเราสูงด้วยบางสิ่งบางอย่าง ปัญหาจะเอื้อมเราไม่ถึง สูงด้วยเกียรติ สูงด้วยเงิน สูงด้วยทรัพย์สิน สูงด้วยฐานะ แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยปัญหาจะเอื้อมเราไม่ถึง ผิดแผนมนุษย์ค่ะ เพราะความจริงคือปัญหาเอื้อมถึงมนุษย์ทุกคน บอกคนข้างๆว่าปัญหาก็เอื้อมถึงคุณนะ เวลาที่คุณเจอปัญหาน่ะคุณตระหนักไว้ข้อนี้คุณจะได้ไม่รู้สึกว่าผิดแผนนะเอ๊ะฉันก็รวยนะฉันก็ดีนะทำไมยังมีปัญหาผิดแผนของมนุษย์คือมนุษย์คิดว่าถ้าสูงด้วยหลายสิ่งหลายอย่างปัญหาจะเอื้อมเขาไม่ถึงแต่ความจริงคือปัญหาเอื้อมถึงมนุษย์ทุกคนดังนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามในโลกใบนี้คุณต้องมีปัญหาแน่นอนนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะไม่ผิดหวังก็คือว่ากลุ่มคนที่มีปัญหาไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าคุณเข้าหาพระเจ้าพระเจ้าตอบโจทย์ในปัญหานั้นได้ยกตัวอย่างคุณแม่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะปัญหาเรื่องของสุขภาพพระเจ้าก็ตอบโจทย์ได้พระเจ้าตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาในชีวิตของเรานะคะ